ผมอยากให้พี่น้องเกษตรกรชาวอุบลเนี่ย ได้ทำนาได้ทั้งปี สิ่งที่ผมอยากได้ก็คือการปรับสภาพแปลงนาให้มีความเหมาะสม ทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชน ได้บริหารจัดการน้ำได้บริหารจัดการ การเกษตรจนเข้าถึงการดำเนินการอย่าง ยั่งยืนในอนาคต ผมมองว่าในหลักการดำเนินงานของการเกษตรนั้นนะจำเป็นที่ต้องมีการปรับสภาพแปลงนา ให้มันดี เราต้องสามารถปรับสภาพแปลงนาให้แปลงนานั้นมากเป็นมากกว่าที่จะเป็นที่ปลูกข้าวอย่างเดียวนะครับ ผมก็เลยคิดโครงการหนึ่งขึ้นมาชื่อใช้ชื่อโครงการว่าอุบลชุ่มเย็น โครงการอุบลชุ่มเย็นนั้นจะเป็นโครงการที่ จะทำให้จังหวัดอุบลราชธานี ปฏิรูปผืนนาให้มีความชุ่มเย็น ให้มีน้ำตลอดปี นะครับ เราจะสร้างระบบคลองไส้ไก่ควบคู่กับระบบแก้มลิง ให้จังหวัดอุบลราชธานีมีแหล่งที่เป็นแหล่งน้ำเป็นฟองน้ำสำหรับการเชื่อมต่อจากแก้มลิงหนึ่งไปหาแก้มลิงหนึ่งซึ่งใช้โครงการว่าแก้มลิงรั่ว ในอนาคตนั้นเราจะต่อยอดต่อไปเพื่อให้มีชลประทานระบบท่อไปทุกพื้นที่ของชาวจังหวัดอุบลราชธานี ผมหวังเป็นอย่างยิ่งในความร่วมมือของพี่น้องเกษตรกรที่จะทำงานร่วมกัน เราจะพลิกฟื้นแผ่นดิน โดยการปฏิรูปผืนดิน ด้วยการทำให้อุบลชุ่มเย็นครับ